อ้าวผมวิ่งเลย <laughs> วิ่งเลย quest มา โอ้ยโอ้โหลงปุ๊บโดนตีปั๊บโอเคครับผู้ชมที่เกมเราจะมาเล่นเกม Dynasty Warriors แปด ในเนื้อเรื่องของ เอ่ออะไรนะวุยก๊กนะครับ เป็น part เสริมนะครับ อันที่สาม
乱世は
ความวุ่นวายสมัยนั้นทำให้ดินแดนถูกแบ่งออกเป็นสามก๊ก
魏、呉、蜀の三国による定立の時代を迎える。
วุยก๊ก ง่อก๊ก และจกก๊ก
この時、
ในเวลานั้นโจโฉควบคุมพื้นที่หนึ่ง
曹操は天下のほぼ半分を領し、
ได้อย่างง่ายดายทำให้เขากลายเป็นกองทัพที่ทรงอำนาจ
最大の勢力を誇っていた。その勢いをくじくべく、
ด้วยการทำอย่างนั้นทำให้ตำแหน่งของโจโฉอ่อนแอลงเล่าปี่ซุนกวนพร้อมใจกันบุกตะวันออกและตก
劉備と孫権は東西から同時に魏へと侵攻。孫権は合肥へ、
ซุนกวนมุ่งมั่นไปที่ยังเหอเฟยขณะที่เล่าปี่บุกภูเขาตินจู
劉備は漢中定軍山へとそれぞれ軍を進めた。
ในฮันจง
絶妙な機に仕掛けられた二面作戦。
เป็นโอกาส ที่จะโจมตีจากทั้งสองด้าน
特に定軍山を睨む初期の陣容は
กองทัพจกก๊ก มีขนาดใหญ่มาก และก็เล็งไปยังภูเขาตินจู
並ならぬものであった。定軍山を守る
ผู้รับผิดชอบในการป้องกันภูเขาตินจูนั่นก็คือ
曹魏を黎明から支える宿将
แฮหัวเอียน
夏侯英。
ซึ่งเป็นข้ารับใช้ของโจโฉมาตั้งแต่แรก
その構えはまさに鉄壁
แม้เขาจะเป็นผู้พิทักษ์แข็งแกร่งแค่ไหน
だが、
แต่ก็ไม่มีอะไรแน่นอนในสงคราม
戦に絶対ということはない。各家は万全を期すべく、
ด้วยความมุ่งมั่นที่จะดำเนินการอย่างปลอดภัยกุยแกจึงเสนอส่งกองทัพเสริมไปยังภูเขาตินจู
定軍山への増援を権限。曹操はこれを入れると、
เพื่อตอบสนองโจโฉจึงพาเตียวอุ๋ยไปด้วยและนำทัพไปด้วยตัวเองทางตะวันตก
天佑を伴い、自ら軍を西へと進めた。漢中の峰々に
กองทัพขุนก๊ก
曹魏の将士の気炎がほとばしる。
ต่างก็มีขวัญกำลังใจเพิ่มขึ้นขณะที่ยืนหยัดประจันหน้าอยู่บนภูเขา โอเคเล่นกุยแกแล้วกัน อาวุธเรียบร้อย skill เรียบร้อยอ่ะอ่าเราเอาอันนี้ดีกว่า เพิ่มหลอด
各方向、勝利は確定
ป่ะ
かな。
ขานะมึงไม่มี cutscene เลยเหรอ
漢中は蜀との戦線の要地。
ไม่เป็นไร เออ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 เฮ้ยอย่ามาเว้ย
何としても守りきるのだ。
มือสนุกระดับเทพ ตายเรียบ
蜀がかなり戦線を押し上げている。
เออ เออเออ แล้วมันก็ฟื้นขึ้นมา มันฟื้นขึ้นมาหมดทุกคนเลยบ้าเอ้ย
まず夏侯英に援軍し、
เออเออ
守りに固めよう。
มึง มึงจะล้มไปทำไมแต่แรก เฮ้ย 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 มึงหลอกให้กูดีใจเหรอ เออ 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 เอออย่า เอาเลย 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 เอาเลยจ้า มามาแล้วฝ่ายราชรถมันรับ เอ่อ มีอยู่ประมาณหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกตัวมั้ง เอาใกล้ๆก่อน เฮ้ยอ่ะเออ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 อุ้ยอืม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  อืม เออ เออเอาดิเอาได้เอาได้เอาได้ไอ้ ยา เออ เออ อะไรมึงจะมาตัดหัวใครฮะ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 
敵将
อืมโอเคปะ ชืบ ชืบ มาแล้วจ้า ฮึ ฮึฮึ ฮึ อะไรเล่าอะไรเล่าเออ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 มองไม่เห็นอะไรเลยเออเออเอาใหม่อีกทีเออ ได้ดิ
お手を煩わせてしまいました。
อืม อือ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 อ่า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  อาจ้า เออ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  อ๋อเอาไปกิน อะไรครับมาดิครับมาดิครับข้างหลังนี่ยังไงทิ่มเข้าไปไงไง เออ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  ไอ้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 อะไรอีกเอาเด้เอาเด้ เออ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  เออเออขยันเนอะ เออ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 อีกตัวหนึ่งเอ้ยไปไหนแล้ว รอเดี๋ยวนะเอ้ยเตะเอาอะจัดไป สวย เฮ้ย โอเคเหลืออีกสี่ตัว ชืบ อืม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  ไม่โดนเลยเออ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 เฮ้ย เออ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 โอ้ยอะไรทหารอย่าพึ่ง อ่า อืออือ เออเออเออ คิดจะทำอะไร ฮึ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  ฮึ ฮึฮึ เออเออเนี่ยอ่า อย่า เด่นลงไปข้างล่างเลยเออนั่นแหละสวย เออไม่โดนใครเลย เออเอาใหม่เอาใหม่อีกทีอีกสักทีหนึ่งเอา เออ โดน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  เออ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  เยอะจังเว้ยเอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรเข้ามาเข้ามามีเท่าไหร่เข้ามาเลยเออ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  เพียบ กรูกันเข้ามาเออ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 อย่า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  ว้า สุดยอด โอเคเหลือกี่จุด ม้าอยู่ไหนเนี่ยอีกจุดเดียวอ๋อ ใจเย็นใจเย็นหลบไปโว้ย ไม่เก็บของละเกลียดลบของ ของมันเต็ม เต็มเร็วเกิน ผมไม่ค่อยได้เล่นนะเกมพวกเนี้ย เอ่อหมายถึง แบบว่าก็ เลเวลมันเก็บมาเยอะแล้วอะนะ ก็เลย มันมันเล่นนานแล้วด้วยแหละ รวมปีแล้วมั้งเกมเนี้ย เออจะไม่ได้ไปเล่นเกมอื่นสักทีไม่เป็นไรเอาให้มันจบๆไปครับรอกันหน่อยแล้วกันนะ อีกเดี๋ยวก็จะมาแล้วเออเออ
この
ช่วงนี้ก็ทำไม่นี่ไปนะยากุซ่า
どうも裏がありそうだね。
เล่นยากยาก เออ
汗を追わずに
มันเล่นไม่ยากหรอกแต่มันแปลยาก
回り込む仕組みにしよう。
มันแปล เยอะเกิน วันหนึ่งนั่งทำเป็นวันเลยคลิปเดียว อ่า โอเค ตรงนู้นไกลหน่อยไม่เป็นไร มีม้าสักอย่าง หลบไปครับหลบไปครับ
ちょうどいい。
อันนี้เลย
我が知略
ข้า
試させてもらおうか。
อยากจะทดสอบกลยุทธ์ใหม่อยู่พอดีเมื่อรอไปก่อนแล้วกันนะไม่ว่าง หลบไปหลบไป เออเออเอออ้าวผมวิ่งเลย <laughs> วิ่งเลย quest มาโอ้ยโอ้โหลงปุ๊บโดนตีปั๊บเออเออเออ
なるほど。要領はこのためだったのか。
เออ เอ
ならば、
อย่า
指揮を執る将を倒さなくて楽しませてあげるよ。
ทำอะไรครับพี่ ดูนี่ซะก่อน อย่างแรงเออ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 คอมโบปาไปห้าร้อยสุดยอด อะไรจะเก่งปานนั้น เออเออ เออ เออ ยังยังไม่พอเอาไปอีก เออเออเออ สุดยอด ย้อย
取った。
เอออ่า อ่าอ่าเออ
されたいのか。
พุ่งเข้าไป เออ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  อืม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  เอาเด้ เอาเด้ เรียบร้อย เคลียร์ เออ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  เออ อืม มันเยอะจริงจัง หลบหน่อย หลบหน่อย เอาเราไปฆ่า บอสเลยปะล่ะ เปิดได้ไหมตรงเนี้ย
この砦は誰にも抜かせん。
อ่า
お前たちのこの長支流が止める。
มันต้องตรงนี้นี่หว่ามาจุลงเออเออ ไล่เล่าไล่เล่าเออ เออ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  เออ เออ อาวุธเกมนี้สร้างสรรค์ดีนะ <laughs> เออไม้สนุกก็เอามาเป็นอาวุธได้อ่า ไม่ใช่แค่ไม้สนุกมาพร้อมลูกพลูด้วย เออเออเออ ตายซะ โอเค
敵将、討ち取った。
ฉันจะไม่เข้าภูเขา หลบหน่อยครับ เอ่อ มันอ้อมนี่หว่า ไม่เป็นไร อ้อมก็อ้อม เออ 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 อ่า ตัน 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 ทางนี้ ชวบ โก้ หลบไป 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 อืม โอ้โห เพียบ มาดิ เอ้ย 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 เออ เออ ดูเลือดผมเลย <laughs> โดนยิงไปสองทีเอง เออ เออ จัดไป เออ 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 เออ
敵将討ち取った。
เรียบร้อย หลบไปครับ เออ ชืบ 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 เออ เออ ตรงนี้เปิดยังไง ใครเป็นคนถือกุญแจ โอ้ยโอ้ยโอ้ยใจเย็น อืม เออ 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 อ่ะ อย่า เออ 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 ไอ้ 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 อย่า อืม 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 จ้วงเข้าไปไม่โดน เอาใหม่ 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 เอาใหม่
そろそろあげよう。
เออ ดีมาก ดูคอมโบ คอมโบ ยับ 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 ยับ
敵将
ยับ แบบยับยับ
討ち取った。
เก็บของ โอเค เลือดเราหายไปไหนวะเนี่ย มันจะเปิดใช่ไหม ตรงเนี้ย มันไม่เปิด เก็บของไป เปิดดิเฮ้ย แล้วแบบจะไปยังไงอ่ะ เออ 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 เดี๋ยวเข้า บ้าเปิดแล้ว เปิดตอนไหนวะ เออ เราต้องนำหน้าเดี๋ยว เราเป็นแนวหน้า ใช่ คุณซื้อที่ไหนวิ่งนำหน้า <laughs> เอาหนะ เออ ฮะ เออ เออ แกกำลังรอฉันอยู่งั้นเหรอ ได้เลย
隘路で岩を落とされては進軍できない。
เดี๋ยวฉันจะไม่ให้แกรอนานอ่า วิ่งลอกคอไปแล้วเดี๋ยวโดนก้อนหิน
先へ進むには彼を倒さなくてはダメかな。
มันเลยไปเก็บมัน
馬防機健在。
โอ้ย มาจากไหนวะ
俺がもらい
ต่อไป กูไม่มีเวลาว่างมาเล่นกับมึง
敵の本体まで一気に駆け抜けるよ。
ไปเคลียร์ตัวปลาหินก่อน ไหนวะ ไปมือบอลนะ นี่ มา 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 อ่า
槍
มันกันได้ โอ้โห มันยกก้อนหิน เออเออเออ
放っておくのは危険かもしれないね。
เออ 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 เยอะจริง
そろそろあげよう。
胆力は認めよう。
เอาไว้ ดูดเข้ามา เออ เออ อ่า อ่า เออ เออเก็บเลือดไปดิครับเอาอีกที
そろそろあげようか。
อืม อืมโอ้อะไรโอ้โหอันติเลยเหรอ่ะเดี๋ยวอ่า เออ โอ้มิก็ตัว
受け取ってほしいな。
โดนซ้ำเออเออ อย่า ไม่แรงเลยเออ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  เออเอาไป เอาไปไอ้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 ยา เออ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 อะไรเล่า
本気でいこうか。
เออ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 ม้าเขียว ตาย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 เอาอ่ะเออ ทหารเราเยอะจัด เออ มีก็ตัวนะ ขอบใจ เออเดี๋ยวทางขึ้นทางทางนี้นะ เฮ้ยอย่าเดินนำดิ ไอ้มันวิ่งเข้าไปนู่นนะวะ โอ้โหรีบกันเหลือเกิน กูไม่ได้ฆ่าเหรอมาของเบ้ง
俺
อ๋อเออเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ไม่มีไม่มีอันติเลยเออโอ้โหไม่ได้อีกต่างหากเออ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 ไปไหนแล้ว
ヤミーに褒めてもらえる。
มันมันกระเด้งขึ้นไปได้ยังไงวะเออโอ้จ้ะ
おでは
เออ
そろそろ仕上げといこうか。
เออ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  โดนไหม ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้เอ้ย เอ้ยไปไหนละเออเออเออขอเตะหลบกันเลยพี่น้อง ไม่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  อันตราย เออตัวมันแดงอยู่ด้วยเออเออ โดนโดนเต็มเต็ม เออ อ่า อืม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  ไอ้ ตีใครไม่โดนเลยเอ้ย
打ち取った。
เยอะจัดจัดดูกองทัพเรา
にの力、
ไปขโยง
私の計算を超えていましたか。
นี่แห่ แห่กันมาทั้งกองทัพเลยเนี่ย
仕方ありません。
ช่วยไม่ได้นะ
ここは引きましょう。
อืมงั้นเอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วกัน
うまく諸君を退けられたようだね。さあ、
เย่
帰って宴の準備に取り掛かろうか。
สำเร็จเสร็จสิ้น ไม้สนุกอะไรไม่รู้ยาวเกิน ไม่มี cutscene เลยเหรอ โอเคงั้นก็จบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะใครชอบก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยไว้เจอกันใหม่ part หน้าสำหรับวันนี้ไปละจ้าบ๊ายบาย